ใช้เอฟเฟกต์หน่อย เอฟเฟกต์โหนดมีไหม สวัสดีครับ มีคนเข้าไหมครับ ลองไลฟ์ดูสักนิดหนึ่ง สิบห้านาทีก็ยังดี มีลูกเล่นอะไรบ้างไม่เคยไลฟ์ อ๋อ สร้างช็อต มีเอฟเฟกต์ให้เล่น สวัสดีครับหนึ่งคนครับที่เข้ามานะครับ ไม่เคยไลฟ์ในช่อง YouTube เลยนะครับ ลองไลฟ์ดู ไปแล้วนะครับ ต้องเต้นใช่ไหมครับ นี่คืออะไรครับ อ๋อ คำถาม สวัสดีครับ คนที่อยู่ในไลฟ์หนึ่งคนครับ สวัสดีครับ ลองมาไลฟ์แอปสีแดงนะครับ หรือว่าพูดคุยกันได้นะครับ คอมมงคอมเมนต์
One.
ต้องร้องคาราโอเกะร้องอะไรแบบนั้น คนดูจะเยอะ สวัสดีสองคนครับที่อยู่ในไลฟ์นะครับ ลองมาไลฟ์ใน YouTube ดู ไม่เคยไลฟ์ คอมเมนต์มาได้นะครับ สอบถามเรื่องอะไร คนที่ดูอยู่สองคนนะครับ ฝากกดติดตาม YouTube กันด้วยนะครับ มุมมองจากท้องฟ้า นำเสนออะไรที่อยู่ที่สูงๆ โดยใช้โดรน ราคาถูกๆ สักห้านาทีเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะครับ ลองลองทดสอบดู YouTube ไม่เคยไลฟ์นะครับ สวัสดีครับหนึ่งคนครับที่อยู่ในไลฟ์ สามคนแล้วนะครับ สวัสดีครับทั้งสามคนนะครับ มีอะไรสอบถามได้ครับ คอมเมนต์มาได้ พูดคุยกัน ฝากกดถูกใจหน่อยครับ ทั้งสามคนครับ เหลือสองคนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ สวัสดีหนึ่งท่านนะครับที่อยู่ในไลฟ์ ลองไลฟ์ดูนะครับ ไม่ใช่ได้ ไม่เคยไลฟ์ใน YouTube เลย โอเคครับห้านาทีแล้ว ขออนุญาตลงไลฟ์ครับ สวัสดีครับทุกท่าน